สโมสรโรตารี่หมากแข้งนะครับได้มอบหม้อก๋วยเตี๋ยวให้กับร้านค้าสถานศึกษาตามโครงการหม้อไทยไร้สารตะกั่วคนไทยเข้มแข็งประเทศไทยแข็งแรงครับ ที่ห้างแมคโครสาขาอุดรธานีนายวิวัฒน์พิพัฒน์ชัยสิริผู้ว่าการภาครับเลือกภาค 3340 โรตารี่สากลนายชเวงศักดิ์ชาววิวัฒน์นายกสโมสรโรตารี่หมากแข้งปีบริหาร 2556 ถึง 2557 พร้อมด้วยคณะกรรมการนะครับและนาย Theerapit Chodchoi ผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทสยามแม็คโครอุดรธานีร่วมกันมอบหม้อก๋วยเตี๋ยวปลอดสารตะกั่วตามโครงการหม้อไทยไร้สารตะกั่วคนไทยเข้มแข็งประเทศไทยแข็งแรงให้กับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวและสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีรวม 58 ใบครับ โครงการดังกล่าวนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างสโมสรโรตารี่หมากแข้งบริษัทสยามแมคโครอุดรธานีและบริษัทเสถียรสแตนเลสสตีลจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องครัวตาหัวม้าลายครับโดยให้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวและก็สถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนำหม้อก๋วยเตี๋ยวใบเก่านะครับมาแลกหม้อใบใหม่ซึ่งเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวปลอดสารตะกั่วขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 เซนติเมตรเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภครวมทั้งเป็นการรณรงค์ให้ผู้จำหน่ายและก็ผู้บริโภคตระหนักถึงสารพิษที่ปนเปื้อนมากับหม้อก๋วยเตี๋ยวแบบเดิมนะครับที่มักจะบัดกรีด้วยดีบุกหรือว่าสารตะกั่ว โดยหลังมอบหม้อก๋วยเตี๋ยวใบใหม่แล้วนะครับคณะกรรมการจัดงานได้ร่วมกันทุบแล้วก็ทำลายหม้อใบเก่าเพื่อป้องกันไม่ให้นำกลับมาใช้อีกครับ
โดยที่ไม่มีบัตรกีไม่มีสารเพราะสารพวกนี้มันจะทำลายสมอง ใน 24 5,000นี่อยู่ในโรงเรียนแล้วไม่ได้อยู่ในโรงเรียนน่ะยกมือครับที่ไม่ยกมือเรียน ไม่ยกมือคืออะไรฮะ อ๋อเป็นคุณเขาก็จะปลอดภัย คนไทยก็จะแข็งแรงประเทศไทยก็จะแข็งแรงนะครับอันนี้เราทำเพื่อส่วนรวมเพื่อมนุษย์นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรับหม้อไปแล้วอย่าลืมเอาสติ๊กเขาก็จะขายดีขึ้นเราก็จะมีคนที่เขามากินแล้วเขาก็สบายใจนะเขาก็จะมีอันนี้ก็เป็นความสุขของคนไทยนะอันนี้คือเจตนารมณ์นะซึ่งโรตารี่ หมากแข้งร่วมกับ แมคโคร แล้วก็และสามองค์กรที่รวมกันเพื่อเอาหม้อมาแจก ให้กับประชาชนคนไทยการศึกษาท่านผอ.อยู่ไหน เขตการศึกษาเราไปอีกไหมนะครับ แล้วถ้าใครเป็นร้านใหญ่หม้อเดียวไม่พอนะครับ ก็ เขาต้องการทำลายจุดประสงค์เราที่มีสารตะกั่ว ที่มีสารตะกั่วในรถใหญ่มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอารถคันนี้ มาที่พวกเราก็ดูเรื่องการเป็นสัญญาณว่าต่อไปนี้ นะครับ 5 บาท
ครับเพื่อที่จะร่วมกันรณรงค์นะครับนะที่สโมสรปากแห้งนะครับ แล้วก็ภาค 3340 ออฟออฟออฟ ครับ หลังจากที่ได้สติ๊กเกอร์แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าเหลียวหรือว่าร้านค้านะครับ อย่างน้อยเพื่อเป็นการร่วมกันรณรงค์นะครับ ปลอดภัยแข็งแรงนะครับนะนอกจากนี้ต้องบอกอ่านแล้วก็ร้านของท่านด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสร้างนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยชาวอุดรว่าสำคัญกันนะครับกับในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับ ดังนั้นสัญลักษณ์ตรงนี้ทางท่านผู้ประกอบการหรือว่าโรงเรียนร้านค้าต่างๆให้ผู้บริโภคของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ตอนนี้นะครับรถแมคโครก็ได้มาถึงกันแล้วของสามเมนูนะครับ
บาท 50 สตางค์พิเศษเพียงแพ็คละ 46 บาท 50 สตางค์
เหมือนกันเลย ซูมเข้าไปเลยค่ะ
เดี๋ยวผมรบกวนหน่อย
เบอร์6มีไหมครับ
เบอร์6ไหนครับเบอร์6ครับ เบอร์10ครับเชิญครับ 12ครับเบอร์11ไหนครับ เชิญครับ ครับเชิญครับ ครับเชิญครับ
อยู่นี่
เบอร์ครับ 17ครับ